ลงวังช่องถึกแฮกนี่แหละ
น้องเพราะว่าเห็นอยู่
เอาละครับข้าวฟรีครับ ข้าวฟรี โอ้ไม่ใช่ว่าจะไปเก็บเห็ดมาได้ใส่นั่น
พออูดเก็บมากค่ะ
ไม่อูดนะ
โอ้ยหน้าตาจังสีนะที่ไปหาเก็บเห็ด
เออ
เจ็บบอกเห็ดเพิ่งเลยอยู่เฮียน
เออ
ถ้าแม่นเพิ่นคักเนาะ
พี่ลีนั่งดูเลยครับ นั่งดูคลิปบ่ นั่งดูคลิปเปิดมืออยู่
เพิ่นมาจังไหนเขาบอก ผู้ใดกับพี่ลี่ ช่องนี้กับพี่ลี่ ช่องนั่นกับพี่ลี่ โอ้เขาสิเหม็นขี้หน้าพี่ลี่แล้ว
บอกว่าอย่าถ่ายมาก โอ้ย จะเหม็นที่หน้าพี่จริงๆแหละ อันนี้คือ
ไม่ความคิดเหมือนผม สมมติในกลุ่ม เอาไปเอาสมมติอันนี้พูดเล่นกันเนาะปิดเสียงกัน เอา กินอะไรครับนี่ ไม่แสแดงแรงฤทธิ์
โอ้
มากินข้าวฟรีค่ะ
ปาดหมูหลายเถอะวะ
พอบ่ พอไปเห็นเจ้าบ่อีหลีเด้อเนี่ย
เอาไว้เอาไว้
หมอหมูนั่นแหมหมูเพิ่นการเพิ่น
เพิ่นกินข้าวแล้วมั้ง
อันนี้มันบ่น้ำซ้ำเด้
ซุ่มเขาบ่ต้องห่วงดอก เขาก็หากินเขาเองอ่ะนะหอเวลา
บ่แม่นไปกินมันเกิดได้บ่
ครับ
อารมณ์มันยังไปสวดอาดาบ้านเนาะ
หลงบ่ตอนกลางคืนหลงสิไปส่วนหมู่เพื่อนสาวเขาแน่เพื่อนชายเขามาเฮียน
เออ เออ
หลงก็สิไปนอนเฝ้าแม่ใต้ตารางเขาก็บอกเพื่อน
เออ
อันนี้ยังไงกันมันมาจากไหนนี่
เขาว่าหากินเลยสูหากินเลยเฮียนกูของบ่อึดเขาก็คน <laughs> คนเทิงเตียงคนขยะคนหยังลงมาแต่
เออ
อันนี้แม่
ว่าเจ้าของเฮียนไปนอนเฝ้าแม่อยู่ใต้ถุน
มันหลายมือแล้วเนี่ย
เออ
มันหลายมือ
สุดยอดมาก
อ่ะบะหลง ฮัลโหล
เบิ่งอ่ะคนบอกพื้นนั่งฟังเนาะ
เออ
เขาเจียวไว้ให้กินจังไหน
เอาไหน พี่ลีหลายวันแล้วทำไงนี่
คือ
เออ
ทิ้ง
วันนี้ก็มากิน
ส่งโรงงาน
เข้าโรงทานเรา
ส่งโรงงานหลงกินบ่
ข้าวฟรีนะครับ
ไม่เขาไม่จะมีแต่แบ่งไป
ตาม style บักเสีย
หลงกินไหมลูก
แบ่งไป มันเผ็ด
อ้าว หลง
เขาก็ให้ตัวหน่อย
กิน
หุ่นเธอมันช่างสบายสบาย
โมเมนต์มันสิตาบอดไปเลยติให้ตาโคตร
โอ้โห เห็นดาวแล้วกระจีกระจีเลยครับ ปริ้ว ปริ้ว ปริ้วจับมือหน่อย ชึบ โอ้โห จับทุกวันนี้ ตีมันไม่ได้นะ เล่นแรงเราอ่ะ
หมูนะ
ปังปังปัง จับมือหน่อยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหจับมือได้ดึงอย่างเดียวครับ ดึงไปเลยครับ มาชึบ เอ้ยจับมือหน่อย อ้าว
มันเลยบ่มีหนังอ่ะ
กดอะไรอ่ะ ดีจ้าน้องดาว น้องดาวเมื่อไหร่จะนอนน้องดาว ทำไมทรงผมตั้งงั้นน่ะ
โอ้ยมันเหลือเสือ
แสดงว่ายังยุ่งบ่
บ่แม่นอัน FC คุณครูพาเด็กน้อยโรงเรียนมาเต็มรถตู้เลยแม่
นะเวิร์กดาวอ่ะ
เออลุงว่าแต่เขาไปขอถ่ายรูปนี่เต็มห่วงเลยเนี่ยเสร็จแล้วเด้อกูแล้วเด้องานกูเขาเด้อ แต่ยังดาวผัดเป็นงานซ้ำ
ดาวเป็นงานเสย
เด้งเซ้ย
เฮ้ยอย่านะเอออย่าย่องอย่าย่องดาวบักอย่าย่อง
นอนมองไปเขาถ่ายรูปเสย
ไม่ลอยหรอกอย่ายอ หุ่นขนาดนี้
ปาดหญ้าอย่ายุ่นให้เขาเดียวหมดแล้วล่ะ
เออ เอ้าดาวถอยหน้าถอยหลังนี่ใส่ดาวนะ ปล่อยไม่ได้นะเดี๋ยวซุ่มขี้ดื้อ ซุ่มขี้ดื้อหลวง หุ่นดาวช่างสบายสบาย มีอะไรเปล่าไอ้อ้วน ชอบดึงมือคน เดี๋ยวจิ้มตูดเลยนี่ ต้อมจะแข้งหน้าใส่เลย ใช่เสี่ยวนะ นี่เสียนะ
เดี๋ยว
รู้จักไหมเสียนะ
ถามเสือก่อนว่า
ฮะ
เสือ
ฮะ
ระหว่างเสื้อกับร่มจะเอาไหนไปประมูลก่อนดี
แล้วแต่เลย
เนี่ย เสื้อตัวนี้เป็นของ FC ทำมาให้
เออ
แต่ว่าก็จะขออนุญาต FC
อ่า
เอาไปประมูลช่วยเหลือช้างที่ตกงานสักหนึ่งตัว
อ่า อืม
เป็นของบ้านดาว
เอ๊ะรูปนี้ใครถ่ายนะคุ้นๆนะ
รูปนี้ได้เครดิตมาจากช่อง
เอ อ
Elephant Thailand ครับผม
เออตอนนั้นยังตุมุตุมุอยู่ไอ้ดาวนะ
ใช่ใช่ยังเป็นเด็กอยู่เลยเล่นโคลนตรงนี้นี่ ตรงต้นไม้ที่ตัดออกค่ะ
แม่นบ่ บ่แม่น
แม่นที่คุดบัวกันน่ะ
แม่นบ่วะ เดี๋ยว
ที่เฮาคุดบัวกันน่ะนะต้นนี้
เออแม่นแม่นอยู่ แต่วันนั้นเฮียพญาเรือเราอยู่บังนี้อยู่
แมน
อ
งั้นืก็ฝากน้องเสือไปเลย
ม ได้ครับได้ครับ
เอาไปประมูลขออนุญาต FC นะคะ
ได้ครับ
ช่วยเหลือเพื่อนช้างที่ตกงาน
ครับ
เดี๋ยวล่มขอเป็นรอบหลัง
ร่มใดร่มทหารน่ะ
นี่ไงล่มสุดหล่อนี่ไง หล่อไหมครับหล่อไหมครับใส่แล้วหล่อเหมือนหมูดาวนะครับเนี่ย
เออเยอะ
โอ้ยหวงอยู่หวงอยู่นะเพราะท่านอยากให้
ปิดหัวดาวมิดไหมอ่ะ
ปิด
ห้าดาวถามหน่อย
ไม่มิดเลยปิดไม่มิดเลย
หัวไม่มิดแต่คอหายหมด
<laughs> ให้ใครมันจมให้วะ FC วะ ป่าใหญ่ซ้ำเลือดรักยังนี่
ใช่ดาวนะ
ดาว
อีกน้อยเดี๋ยวหนึ่งสีซ้ำที่แหม
เรามาดูว่าดาวจะใหญ่ไหมครับ หรือว่าจะเป็นเหมือนเลือดรัก ชะงักที่3 ปี4 ปี ดาว ดาว วันนี้ผมมากินข้าวฟรีนะ เขาชวนผมมานะ ไม่ชวนผมก็จะมานะ ป๊าดหยาเพกอยู่ใส่ลูกหมังเก่าบ่
อืม เมลี่ก็หลายอยู่เมลี่เขาก็ไป
หลายวะ
ผ้ามูไปหมูเขาก็ไปเที่ยว
จะไปหาเห็ดบ่
อืม
เออกินดีเว้ย
เดี๋ยวน้องสั่งไว้อยู่นี่
กินปลาให้กินอย่างอ่ะ
ขายเหลืออ่อน
เป็นหญ้าตระกูลไผ่นะฮะที่ผม วันนี้เป็นไงบ้างครับไปเที่ยวเล่นขี่รถ
ก็โอเคครับ
ดิ้นบ่
เป็นภาพที่ภูมิใจมาก
ดิ้นบ่
นะ
ดิ้นไหม
ก็ไม่ดิ้นครับไม่เชิงดิ้น
ธรรมดาเลยไปสองตัวไปหรือว่าไปกี่ตัว
ธรรมดา สองตัวกลับไปกับเลือดรัดครับผม
อ๋อเดี๋ยววันหลัง
แต่ ผมว่าเห็นภาพที่พ่อลูกเขาไปอยู่ด้วยกันนะครับ
เอ้า
อู้สุดยอดมาก
บ่เฮ็ดบ่
ฮะ
ทำลูกไหม
ไม่ ไอพ่อดอยก็ยืนมันไอ้ดาวมันถือตะกร้าไปวางให้พ่อ
เออ
พ่อกินไปกินมาพ่อเอาไปกินคนเดียว
เออ
โอ้ ถือว่า พฤติกรรมกับนิสัยก็เหมือนกันกับหมูอ้วนพ่อดอยนะแต่พ่อหนุ่มเสกนะทำยังไงรู้ไหมพ่อบุญธรรมไอ้ดาวจับตังค์นะหยิบตังค์ไปให้พ่อหนุ่มเสกพ่อหนุ่มเสกทำยังไงไหมรับกับมือเลย
อ๋อ อา อา โอ้โฮ
โอ้เห็นเป็นภาพนี้นะครับอย่าลืมไปติดตามที่ผมนะครับ
อืม ครับลงยังครับลงยัง
มนช้างไทยแลนด์ของผมอะไรนะ
ลงยังครับ
ยังครับผม
โอ้ยังไม่ลง
ครับคงจะเป็นพรุ่งนี้ครับ
ครับ
มันสะท้อนชีวิตไงขนาดเป็นช้าง
อืม
ที่ผมพาช้างไปช้างก็ยังทำได้ขนาดผมเนี่ยผมไม่มีเวลาที่จะทำแบบนี้ได้นะ
อืม
น้อยน้อยน้อยที่เราจะมีเวลาให้กับพ่อ แสดงว่าช้างผมนี่ผมว่านับถือไม่ใช่ว่ายอช้างลูกเจ้าของนะครับ
เออเป็นงานเป็นการเป็นการของดาว อ๋อไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนะ คือ ผมไม่มีโครงการที่จะซื้อช้างหรือว่าอะไรอีกแล้วนะครับ มีแค่ น้องพลอยเชือกเดียวนะ ถึง ต่อไปเนี่ย รู้ว่าเข้าใจว่ารักนะครับแต่ว่า อย่างว่านะครับถ้ามีอีกก็ต้องมีอีกก็ต้องมีอีกก็ต้องลำบาก FC อีก ผมว่าบางทีก็ต้อง อะไรที่พอช่วยได้ก็อาจจะเป็นอาหารหรือว่าโรงช้างอย่างเงี้ย อันนี้พอช่วยนะ แต่น้องพลอยเขาเป็นความรักและผูกพันไง อ๋อยังไม่ลงยังไม่ลงผู้ใหญ่เลินยังไม่ลงนะฮะผู้ใหญ่เลินดองคลิปไว้อยู่ เจ้ามงคลโอ้ยอ้วนกินเอากินเอาแหละ อ้วนแต่ก่อนอ้วนอ้วนกลมปุ๊กนะฮะทุกวันนี้เริ่มยืดตัวสันหลังเริ่มขึ้นแล้ว
ไปตัดหญ้าซะหน่อยยังบอกไปเลย
ดองเยอะมันบูด เดี๋ยวกลับไปนะครับไม่เกิน2 ทุ่มเดี๋ยวจะลงให้อาจจะไม่ถึงเล่นน้ำนะมันมีทั้งหมด3ตอน มีจากหน้าบ้านมาถึงอุ้มบุญ แล้วจากอุ้มบุญมาเล่นน้ำแล้วก็กลับบ้านเอาเป็นว่าดูแค่หน้าบ้านเล่นเมื่อเช้านี้ก็ สนุกเฮฮาแล้วเดี๋ยวตี 4เดี๋ยวตี 5ลงให้ดูใหม่นะ หุ่นดาวช่างสบายสบายโอ้โหใหญ่มากเลยอะ FC ถามเจ็บคอไหม ก็ไม่เจ็บหรอกครับผมพูดแค่ไม่นานอะ10 นาทีเอง FC น่าจะหูชามากกว่ามั้งฟังผมพูด ดูจนฝันเห็นช้าง เอาเป็นว่า รอดูคลิปผมนะประมาณ2 ทุ่ม ดูแล้วถ้าไม่ดูนี่พลาดนะ จะหัวเราะก่อนนอนแน่ครับเพราะว่าไอ้วัวมันซ่ามากมันพังนั่นพังนี่เมื่อเช้าน่ะ รอดูนะ2 ทุ่มยังเนี่ย ได้นะฮะเดี๋ยวกลับไปลงคลิปให้ FC ดูก่อน สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บุจุ๊บุ